โอเค
ไปครับ วันนี้มากับ vivo ครับผม
ใช่ครับผมมากับ vivo ครับ
อ่ะ ร้อนตัวใหม่แล้วอันนี้
ใช่ launch ตัวใหม่วันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่าก็มีแบบว่าหลายฟังก์ชันที่แบบว่าตอบโจทย์เด็ก Gen Z แล้วกัน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบ product ที่จับถนัดมือมากๆ แล้วก็แบตเนี่ยชาร์จไวสุดๆ
อ๋อแล้ว Gen Z
Gen Z แม่แบบเรามี activity เยอะไง เช่นแบบว่าไปออกกองมั่งไปเต้นมั่งเนี้ยมันต้องใช้ความเร็วอะไรเงี้ยมันต้องใช้ชาร์จไวมากๆ
ปวดปานเลยใช่ไหม
สุดๆ แล้วก็ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะ แบบเวลาแบบไปทัวร์ต่างประเทศอย่างเงี้ย คนใช้ vivo กันเยอะมาก
ใช่
ซูมซื้อไปได้นะครับ ซูมศิลปินที่คุณชอบ
เออ
ฟีเจอร์ไหนที่เราชอบคะ
วัยรุ่นอย่างเรา
ที่ชอบจริงๆจริงๆเนี่ย วัยรุ่นอย่างเราคือผมเป็นคนที่ชอบแบบว่า เป็นเยาวรุ่นเป็นเยาวรุ่น
เออวัยรุ่นวัยรุ่นเราวัยรุ่นเรา
ก็รู้สึกว่าที่ชอบเนี่ยจะชอบแบบว่า stage mode เพราะว่าตอนที่เราไปพวกทัวร์ต่างประเทศเราจะเห็นว่าแฟนคลับแบบว่าชอบแบบชอบใช้ vivo แต่ว่าใช้รุ่นก่อนอันนี้แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ซูมสุดยอดแต่ว่าอันนี้ก็ เรียกว่าคือซูมไม่แพ้กันแน่นอน เพราะว่าเหมือนแบบทาง vivo เขามี stage mode ที่ว่า stage mode แบบว่าปกติคนแบบว่ามันซูมกันแบบ 10x เงี้ยหรือว่าแบบซูมเยอะๆแบบ maximum อะไรเงี้ยภาพมันจะแตกแล้วคุณภาพมันจะลดลงมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบว่าได้ลองซูมผมซูมแมวที่บ้าน
อืม
ซูมไปถึงตาเลยอะ
อ่า
แบบรู้เลยว่าแบบตากระพริบตาทีละกี่รอบ
อ่า
รู้เลย
งั้นต้องให้แฟนๆใช้รุ่นนี้แล้วใช้โหมดนี้ซูมเรา
ใช่ ใช่
ตาเลย
ก็ ถ้าสมมติแบบว่าแฟนๆเนี่ยไม่สมมติแฟนๆใช้เนี่ย แฟนๆใช้ ตอนแบบ performance stage เงี้ยเห็นปุ๊บเดี๋ยวผมจะรอตรงนั้นนานๆหน่อย
อ่ะ อ่า
ถ้าช่วยเห็นปุ๊บ
ถูให้เห็นแล้วเราจ้องเลยจ้อง
มองกล้องเลยนะ
ผมลงไปหาเลย
จ้องเลยเออ
แล้วมีได้ใช้กล้องถ่ายพี่แอชหรือยังคะ
เออ
ลองแล้ว
ไม่ได้
ว้ายคุณนะ
ไหน
มันยังไงมันฉ่ำมันโกลไง
ไหนไหนคะไหนคะ
เออ
ไม่ใช่เครื่องนี้อะสิ
อ่า
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบได้ลองแล้วก็ คือผมชอบถ่ายเขาตอนนอน
ไอ้
ไอ้ทำไมอ่ะมันยังไง
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะส่วนใหญ่ที่เจอกันจะเป็นตอนนอน
อ่า
ไม่ก็คือเราไม่คือเราเนี่ยไม่ก็แต่งหน้าก็นอนไง
อ่าอ๋อตอน
เออหลับตอนหลับ
ใช่
แบบหลับระหว่างวันระหว่างวัน
ใช่อ่ะหลับไม่ใช่นอน
พักกองพักกอง
หลับ
การ
หลับ
อะไรเงี้ย
แนประหว่างวันอ่ะ
แล้วผมอะรู้สึกว่าไหนๆละเราก็มี vivo อยู่ในมือ
เออ
เราทำไงดี
เออ
เราก็เลย สมมตินี่ห้องแต่งตัวใช่ไหมเราก็ไปอยู่ตรงนู้นเลยอีกห้องหนึ่ง
แต่เขารู้ตัว
แล้วก็ซูมผมซูมมาเลย
อ้าว
เขาไม่
ผมซูม
ว้าว
รู้ตัวเขาไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเพราะว่าถ้าสมมติแบบว่าอยู่ใกล้ๆนะเขาจะรู้ตัว
อ่า
แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ที่เขามีอยู่เนี่ย
อ่า
ก็ใช้ stage mode เลยตอนนั้น
เออว้าว
ใช่ เรียกว่าคุ้ม
จะได้เห็นไหมคะ
แฟนๆจะมีโอกาสได้ดู
อะไรนะครับ
จะได้เห็นไหม
เออแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นรูปเหล่านั้นไหม
จะ อยากเห็นรูมขนเส้นที่เท่าไหร่
ว้าว
300
อ่า
ได้เดี๋ยวผมให้38เลยแบบ338ไปเลย อันนี้เขาเรื่องเมื่อไหร่นะ
เข้าแล้วตั้งแต่ต้นเข้ามาต้นแล้วใช่เข้ามาต้นเลย
อ๋อที่เขาเล่าโอเค โอเคโอเค
เอออ่ะแล้ววันนี้นี่เรามีโชว์ เป็นไงบ้างครับ
ใช่ มีโชว์เนี่ย
เออ
ไม่ก็ คือรู้สึกว่า เราไม่ได้เจอพี่โตมาสักพักหนึ่งเลยใช่ก็ที่ผมดูพี่โตล่าสุดก็ได้แบบ
อืม
ที่เขาไปคอนเสิร์ตเป็นโนนไออะไรเงี้ยใช่แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย
อ่า
แล้วก็ ถ้ามาเจอแบบไลฟ์แบบ perform แบบไลฟ์ก็ไม่เคยเลยแบบไม่เคยจริงๆว่ามีแต่อัดแล้วก็ลงไปโดนไอใช่ใช่
อ่าที่เคยไป ออกด้วยกันมา
แล้วก็แอบตื่นเต้นเพราะว่าเราซ้อมรู้สึกว่าเพลงที่เราเคยเรียกมาอ่ะระหว่างทางเราเคยร้องละแล้วก็
อืม ลอสตา
เพลง Lost Stars แล้วก็ เพลงรัก ซึ่งสองเพลงนี้เราเคยแค่แบบว่าฟังหรือว่าร้องแบบแยบๆแบบไม่ได้ร้องเยอะมากอะไรเงี้ยแต่พอได้มาลองร้องจริงๆรู้สึกว่าก็แอบลุ้นตื่นเต้นมากๆ
อ่า
แล้วก็วันนี้เป็นแบบว่า feel ว่างาน exclusive มากๆแบบแต่แบบมีแต่แบบคนแบบ
อืม
ใช่แบบว่าคนเยอะมากๆ คนเยอะมากๆ
เออ
คนที่เราไม่รู้จักเยอะมากๆเราก็เลยต้อง
เออเออ
perform ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้ใหญ่เยอะมากๆเลยแบบว่า
อ่า อืม
เราตื่นเต้นแล้วจริงๆผมขาสั่นเลยนะขนลุกซู่เลย
อืม
เหมือนพี่นิชา
ว้าว
ไม่อยากจะบอกว่าขนลุกเพราะอะไร
เลย เหมือนพี่นิชาเลย
แล้วเรายังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอเราก็เจนเวทีเยอะแล้วนะจริงๆอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นคือยัง อ่ะผมไม่ค่อยร้องกับเปียโนด้วย
อืม
แบบนานๆทีจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าพอได้มาลองร้องดูก็อ่ะมันก็อุ่นใจมากขึ้นแต่ว่าแล้วเป็นครั้งแรกด้วยที่ร้องพินิชา
อืมแต่เมื่อกี้พี่นิชาเขาบอกว่าแบบมันก็ช่วยเขาได้เยอะเลยนะช่วยไปเยอะเลย
โหไม่ผมไม่ได้ช่วยเลยจริงๆไอ้ยผมไม่ได้ช่วยเลยเพราะว่าคือเขาจะบอกว่าเขาร้องไม่ได้ แต่ที่เขาร้องเก่งมาก
อืม อืม
คือทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละแบบ
อืม
ทุกคนเห็นว่าเขาร้องประมาณไหนคือเขาจริงๆเขาร้องดีมากๆแล้วเขาชอบถ่อมตัวว่าจริงตัวเองร้องไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่
ความไม่มั่นใจเนาะใช่ไหม
ใช่คือจริงๆอ่ะผมเห็นตั้งแต่วันซ้อมแล้ว คือเขามาหาอะไรผสมผสานเองเลยนะ
อ่า
สุดยอดมากก็เลยรู้สึกว่าเขา humble ตัวเองไปหน่อย
อืม
แต่จริงๆเขาเก่ง
อืม
ใช่
อืมอืม
จะได้เห็น
เออเผื่อจะมีโอกาสได้ลองแบบเออ
เปียโนกับตัวเองยังไงไหม
เป็นโนตัวเองอะครับ
เออ
เป็นโน
เมื่อกี้พี่โตเขาพูดว่าแบบหรือจะแบบลองมีแบบเป็นโนแอนไอที่เป็นแบบ
ตัวเอง
เออ
T-pop อะไรเงี้ยเออเราสนใจไหม
T-pop สนใจอยู่แล้ว
อ่าสนใจอยู่แล้วเลย
แบบ
คิวเลยดิวหรือยังเนี่ย
เออเราลองดิวมาพี่โตไม่ดิวเราดิวเองไหม
ดิวหรือยัง
เออเราดิวเอง
ไม่เราบอกเลยว่าพี่โตครับ หาแทรกคิวเลยยัดเข้าไปเลย
อ่ายัดเข้าไปเลย
แบบ วันไหนเอาเลยอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เพราะว่าอ่ะสาระ
อ่ะสาระสาระอ่ะสาระ
คืออยากเราอยากร้องเพลงจริง
อืมอืม
รู้สึกว่าเวลาร้องเพลงกับพี่โตรู้สึกว่าเราฟินอะเราได้กลับมาเป็นตัวเองแบบ100%อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตของเราคือการร้องเพลงแบบร้องเพลงโชว์พลังเสียงอะไรเพราะว่าเราเรียนดนตรีมาตลอด
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็ได้มาแบบ perform ต่อหน้าทุกคนก็รู้สึกมีความสุขมาก
อืมเพราะมันก็คือความฝันที่เราแบบตั้งต้นมาตั้งแต่แรกด้วยเนาะใช่ไหม
ๆใช่ใช่ครับ
อืม
แสดงว่าอาจ คอนเสิร์ตเราอาจจะมีไหม
เออก็อาจจะมา สักหน่อยไหม
มีอะไรครับ
อ่ะเป็นโนไง
อ่ะ
เป็นโนเหรอ
อ่า
เออมีไหม
มีครับเดี๋ยวขึ้นจอ ให้
fan con อ่ะ
เอา
fan con ของเราอย่างเงี้ยเออเราเป็นโนไหม
เอาไป เป็นโนเอ้า
เราเป็นโนแบบ
คอนเสิร์ตก็ต้องคู่กับเครื่องดนตรีอยู่แล้ว
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าจะมีเปียโน
อ่า
กีตาร์
อ่า
ออเคสตราไหมอะไรก็ต้องรอดู
อ่าอังกะลุงอะไรอย่างเงี้ยไหม
อะไรนะหนังตะลุง
อังกะลุง
อังกะลุง
อังกะลุงคืออะไรครับ
รู้จัก
เอ้าหนูไม่รู้จักเหรอเครื่องดนตรีดนตรีไทยเครื่องดนตรี
อังกะลุงไทยก็ ดนตรี
อังกะลุง
เอาละ
อ่ะเกิดไม่ทันซะละโอ้ยพี่ขอโทษเราคนละรุ่นกัน
ที่เสียงป้องแป้งป้องแป้งเหรอ
เขาเรียก MC
อ๋อเขาได้เจนซีอ๋อโอเคโทษที
ไอ้ป้องแป้ง ไอ้ป้องแป้งป้องแป้งอะ
ที่มันเป็นไม้ไผ่อะแล้ว
เออ โอ้ยได้ละ
ที่เขา
มันคือดนตรีไทยชนิดหนึ่ง
ที่ ตามไม่ใช่ตุงตุงที่แบบเทศกาลตรุษจีนเหรอ
ไม่ใช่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 ตรงนี้ไม่ใช่อันนั้นตรงแป้งตรงแป้ง
อันนั้น
ตรงแปดนะตรงแปด
อันนั้นมันกระลุงนะ search นะ
โอเค โอเคเลยโอ้
อ๋อโอเคอังกะลุง
generation gap สุดเวอร์ <laughs> ก็คืออ่ะเราอาจจะมีแบบดนตรีใช่ไหมที่แบบให้แฟนๆได้ดูใน
ใช่
fan con
ใช่ อ่ะด้วยความที่เราก็เล่นเปียโนเป็นเล่นกีตาร์เป็นก็รู้สึกว่าเราอยากก็จะโชว์ให้แบบทุกคนเห็นอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เราก็แบบว่า
อืม
perform แบบว่าต่อหน้าก็แบบร้องเพลงอย่างเดียวแล้วก็เต้นอย่างเดียวรู้สึกว่าถ้ามีดนตรีแบบว่า add on เข้ามาในคอนเสิร์ตก็น่าจะแบบเป็นอะไรที่แบบ color มันใหม่ๆดีอะไรเงี้ยใช่อาจจะทำให้โชว์ไม่เบื่อมากขึ้น
ตอนนี้ fan con เราไป
เออได้เตรียมมันยัง
เตรียมหรือยัง
บัตรเราแบบ
เลือกอะไรหรือยัง
เตรียมแล้วคือ
โอ้โซเอาไปเลย2 วันนี้
อุ๊ยโซเอา2 วันอุ้ยเขิน
ว้าว ว้ายเขินเออว้าว
เขินวะ
มา
มาละกีตาร์ก็มาเปียโนก็มาตั้งแต่งาน
เออมาละ
ใช่เดี๋ยวยกมาทั้งทุกดนตรีมีหมดเอามาหมดเลย
พี่ฝากกันบ้านเป็นอากาลุงไว้ด้วยเนาะ
เอาได้เลยครับเดี๋ยวจะลองไป search ดูนะว่าเป็นไง
อยากรู้ว่านาทีตอนแบบโซเอาอะ feel เป็นยังไง
เออ เออ
เอาจริงๆผมคิดว่าวันแรกเนี่ย คิดว่ายังลุ้นๆอยู่หมดไหม
เออเออเออ
แบบแอบกลัวแต่พอแบบว่าแบบอุ้ยเปิดครั้งที่สองแล้วก็หมดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
เออเป็นไปแล้ว
มีใครไปแอบซื้อหรือเปล่าแบบ
อ่า
bot ไปซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
กลัวแบบว่า แบบคนแบบไม่ได้แบบเราไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ
แฟนๆเรามีเป็นแสนเป็นล้านคนเออใช่เออ
เออแต่จริงเราดัง
เออ ไม่คือบัตร
ไม่ตอนนั้นไม่ตอนนี้อยากเห็นหน้าผู้จัดการมากแบบ
แค่บัตรหมดมันก็การันตีแล้ว ลองแพนกล้องได้ว่า แต่บัตรหมดก็การันตีแล้ว
ใช่ก็อ่ะก็เรียกว่ามีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าเราก็ได้ทำหลายๆ
อ่า
part ด้วยกันครับรู้สึกว่ามันแบบ เราได้เรียกว่าเราเติบโตไวพอสมควรที่แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีแบบว่าคอยให้โอกาสเราเยอะมากๆใช่ก็ขอบคุณมาก
เพราะจริงๆเราก็ค่อนข้างที่จะ success ทั้งแบบใน part วงกับเพื่อนอะทั้งใน
ๆครับ
part คู่อะไรเงี้ยเราก็คือ success ทั้งสองทางเลยอะ
สองด้านเลย
ทั้งสองด้านจริงๆอะมันยังไงบ้างครับ
มันยังไง
อายุ
โอ้ย
มาคิดมาดีกว่า
จะลอยแล้วเนี่ย
เออว้าวลงมาก่อนลงมา
จะลอยแล้วเนี่ยลอยแล้ว
มาก่อนลงมาก่อน
เออลงมาก่อนพอ
ไม่ก็ คือถามว่า success ไหมก็เรียกว่า success เพราะมีคนรู้จักเยอะมากขึ้นแบบว่าหลากหลายด้อมรู้จักครับแล้วก็
อืมอืม
ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่พอหรอกเพราะว่ามันแค่แบบผมเพิ่งเข้าวงการเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรายังใหม่มากๆกับหลายๆอย่างแบบจริงๆต่อให้แบบการร้องเพลงที่แบบว่าเราถนัดมากๆเนี่ยเราไปเจอพี่ๆในวงการที่รู้สึกว่า เขาเก่งกว่าเราเยอะมากเราก็ต้องเรียนรู้จากตรงนั้นแบบเรื่องเต้นก็ต้องเรียนรู้จากเพื่อนๆในวงแล้วก็เรื่องแบบการแสดงก็ต้องเรียนรู้จากพี่เอส
อืม
คืออะไรหลายอย่างมันแบบมันต้องแบบมีเวลาให้ explore อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
สัมภาษณ์เดี่ยวที่เป็นคู่
เออ
รอด
เออ เราอ่ะ
สุดท้ายสุดท้าย
ขอถามคำถามหนึ่งรูปที่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยอะแล้วอยู่ๆเขาก็ปล่อยออกมาเราพูดหรือยัง
ไม่ได้พูบเลย
อ้าวยังไง
เออ มันเกิดอะไรขึ้น
ผมตกใจไม่
เรายังไงเรา
รูปสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ต้องมาแล้วทั้งนั้น
ใช่ แตกตื่นฮือฮากัน
ตอนแรก เราก็เลื่อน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 อ๋อก็รูปน่ารักดีเนาะแบบอะไรน่ารักแบบวายแบบ
เออเออ
mood mood อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ดู รูปสุดท้ายแปลกๆคือรูปเนี้ยจริงๆมันเป็นโทรศัพท์ผม
อ้าว อืม
เป็นโทรศัพท์ผมแล้วพี่คือผมอะตอนนั้นมันก็แบบว่า เราก็เล่นฟองแหละเล่นฟองกันเพราะผมรู้สึกผมชอบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เล่นฟองกันแล้วก็ คือถ่ายเอาไว้เพราะเก็บไว้อะไรเงี้ยเพราะไม่รู้จะลงเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยแต่พอเห็นปุ๊บอ้าวลงแล้วเหรออะไรเงี้ย
เพราะวันก่อนเขาเคยพูดว่าไม่ลงหรอกเก็บเอาไว้
ไม่มีพูบเลย จริง จริง
เห็นไหมเขาห่วงอยู่ๆก็ลงอ่ะ
งง งงมาก
ยังไง
จริงๆถ้ารูปเต็มเนี่ยอย่าไปจริงๆอันนี้เขา crop อยู่นะ
อ่าโอเคเขาครอบแล้วเนาะเออเออ
จริงเขา crop อยู่
อยากเห็นรูปเต็มทำไงอ่ะ
เออ
อุ้ยอย่าเลยครับผม
อ่า
มันจะ on air ไม่ได้
อ่าเพราะแค่นี่ขนาดรูป crop ยังแตกตื่นฮือฮากันทั้ง
เออ
X ขึ้นทงขึ้นเทรนกันเลยแตกแตน
ไม่ก็รูปเต็มก็ผ้าเช็ดตัวนุ่งแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
กระจมกเหรอ
มันมีมากกว่านั้นไหม
อะไรนะ
หมายถึงว่ามันมีเซตที่แบบว่าเซต
เฮ้ย มีเซต
เราอยากได้อะไร
ยังไง
เราคาดหวังอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่านอกจากตรงเซตฟูฟูฟองฟองอย่างเงี้ยมันมีแบบวิวอื่นไหมมันมีแบบ
อืม เออเออมันมีแบบเออวิวอื่นๆอะไรอย่างงี้ไงแบบ
beach ไหมมันมีอะไรอย่างงี้ไหม
เออทำเออมันแบบเรามีทริปกันไปตั้งหลายทริปไง
มีทริปหลายทริปใช่ไหม
ใช่
คือเชียงใหม่เนี่ยเป็นทริปที่เราชอบมากๆแล้วก็เราก็ไปเอาด้ายแดง
อ่า อ่า
อืม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเชียงใหม่เนี่ยเราอยากไปหา vibe ใหม่
อ่
อ่า
vibe ใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็มีวันเวลาที่ตรงกัน
า ว่าง
แล้วเหรอ
แล้วใช่
แล้ว
เริ่ม
ก็ต้อง
อ่าเริ่มละ
รอดูว่าวันไหนละกันอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
ก็จะมีเออ
สัญญาไหมว่าจะลงรูปให้ดู
เออหรือมีเป็น vlog เลยนะทำเป็น vlog
เออ
สัญญาครับ
อะไรอย่างงี้ไหม
สัญญา
อ่านิ้วก้อย
สัญญา
ชาวล็อกอันนี้คือชาวร็อก
สัญญา
สัญญาแล้วนะ
อ่าโอเค
สัญญาชาวล็อก
digital footprint นะ
เออ
ฟุตชีต
เออฟุตชีต
ใช่คุณลองชีส
เป็นฟุตลองด้วย
เออใช่แล้วก็อีกอย่างนึงอ่ะเดี๋ยวเพลงเราใกล้จะปล่อยแล้วเอ้ย
หลายอย่างนั้นเราเนี่ย
LYKN ไงเราก็ต้องมีเพลงของเราด้วยไง่ใช่ไหม
โอเคอะไรแค่อ๋อ ใช เป็นน้ำหยดครับ
อ่า
ไม่ใช่น้ำหยดธรรมดา
ยังไง เดี๋ยวยังมายานี่ว่ามาใหม่ลูกนะ
ยามายา คืออะไร
เออมา
เอาไป
ไม่ใช่น้ำหยดธรรมดาเป็นน้ำหยดลงหิน
เออ
เอ
ด้วย
อ่า
อ
อะไรนะ
กร่อนไหมครับ
น้ำหยดลงหินมากๆหินมันก็กร่อนอยู่แล้วก็ต้องรอดูว่าเป็นเพลงแบบว่าเศร้าโศกหรือเปล่า
อ่า อ่าแบบไหนอย่างเงี้ย
หรือเป็นเพลง dance หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอ อ
เออ
เพราะว่า LYKN เนี่ยปล่อยเพลงมาแบบ มากมายหลายสไตล์
หลายสไตล์นะ
แนวหลายเออ
ใช่หลายแนวอะไรเงี้ยก็อาจจะเต้นแบบ
แฟนๆอาจจะคาดไม่ถึง
เหมือนแบบ ใช่อาจจะคาดไม่ถึงหรือว่า
เลยก็ได้เออ
หรืออาจจะแบบสนุกมากๆตลกหรือว่าเศร้าอ่ะต้องรอดูนางเอก
อืม
MV เป็นใครอะไรเงี้ยอ่ะก็ลองรอดู
อ่า spoil แล้วเนี่ยเออ
นางเอก MV ไม่มีนะเอ้ยทันไหมเมื่อกี้ไม่ทันละไม่ทันละ
เอออ่ะเออโอเคเอาฝากเรียบร้อยครับผมเอาฝาก
ฝากครับ
ครับก็ฝากให้ฟังอะไรนะตอนนี้
ฝากผลงานฝากติดตาม
เอา ผลงานฝาก
อ๋อ
ค่ะ
วีโว่ฝากเลยลูกนี่อยากฝาก
อ่ะ ครับก็เอา
ฝากหมู่ฝากผู้จัดการก็ได้เออลองฝากผู้จัดการดู
ฝากร้านก็ได้นะฝากทุกอย่างเลย
ครับก็ฝาก vivo X200 FE ด้วยนะครับก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์เด็ก gen อย่างพวกเรานะครับ gen อย่างพวกเราที่
ใช่พวกเราถูกแล้วพวกเรา
อายุวัยรุ่น
อ่
อายุวัยรุ่นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น portrait เหมือนที่พี่นิชาบอกนะครับก็สามารถชัดได้มากๆ แล้วก็ stage mode นะครับก็สำหรับพี่แฟนคลับแล้วกัน
อืม
พี่แฟนคลับหรือว่าพี่ๆแบบว่ามีศิลปินที่ชอบ
อ่า
หรือว่า รู้สึกว่าชอบแกล้งเพื่อนแล้วกัน
อ่า
แล้วแบบอยากไกลๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปตอนนอนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆใช่ stage mode ครับผมใช่